เปิดตัวแขกรับเชิญโตเกียวบันเทิงศิลป์วันที่ 28 EP กลุ่มปิดนี้ป๊าด อีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครั้งแรกเลยนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่เป็นแขกรับเชิญของโตเกียวมิวสิคทุกคน เรียกได้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะคะ ทั้งฉากทั้งเวที แต่ว่างานนี้ เวทีเป็นของบอสโนตอีสานนครศิลป์นะคะ แล้วก็ฉากก็เป็นของบอสโนตอีสานนครศิลป์ด้วย อลังการเวทีใหญ่มากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ งานนี้น้องชอปเปอร์ค่ะ มีโชว์ใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็น้องซีแกรมมีโชว์ใหญ่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็งานนี้เรียกได้ว่ามีแดนเซอร์เป็นร้อยชีวิตเลยล่ะค่ะ แดนเซอร์แล้วก็หางเครื่องเป็นร้อยร้อยชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าแดนเซอร์นี้ก็มาจากของอีสานนครศิลป์อีกเช่นเดียวกันค่ะ มาปะทะกันกับโตเกียวมิวสิคค่ะทุกคน งานนี้ FC ก็ซื้อกลุ่มปิดกันรัวๆเลยนะคะ บัตรก็ราคาเท่าเดิมค่ะ 129 บาท เรียกได้ว่าคนแห่เข้ากลุ่มปิดกันเยอะมากค่ะ งานนี้คาดว่าน่าจะร้านแตกนะคะทุกคน ร้านแตกอีกแล้ว ร้านแตกทุก EP เลยค่ะ คือเด็กๆทุกคนของโตเกียวเนี่ยมีโชว์หมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าบัตรราคา 129 บาทนี่คือคุ้มราคามากๆเลยค่ะทุกคนงานนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือยกเวทีหมอลำมาในกลุ่มปิดเลยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ จัดอะไรก็จัดแบบว่าเวอร์วังอลังการ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่างานก็ต้องทำออกมาให้มันดีทำให้มันสมกับลูกค้าทำให้สมกับ FC ที่มาซื้อกลุ่มปิดค่ะ งานนี้ก็รอติดตามก้องวายุพญาเซิง ครูชินจัง รอดูว่าเขาจะลำเรื่องอะไรให้ FC ดูเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกค่ะ ก็รอดูค่ะ ใครจะได้เป็นนางเอกหมอรำใครจะได้เป็นตัวโกงนะคะ ใครจะได้แสดงเป็นตัวอะไรในกลุ่มปิดโตเกียวบันเทิงศิลป์นี้ งานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่ากำไรไม่เน้น เน้นหน้าใหญ่ว่าซานพี่น้อง หน้าเพิ่นกะสิใหญ่บานเพอเวอร์เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจัดให้ FC เบิงหลายคักแล้วก็คุ้มคักเนาะค่ะ ท่านี้ก็รอดูนะคะว่างานซอดแจ้งเนี่ยจะเข้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะไหม เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อาจจะรับงานนะเนี่ยโตเกียวบันเทิงศิลป์เนี่ยร่วมกันกับบอสโนตเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าเป็นธุรกิจครอบครัววาซานพี่น้องนะคะ งานสอดแจ้งหาชั่วโมงพี่น้อง รอเบิงรอรับชมด้วยจ้ะ โอเคค่ะ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบ ถ้ามีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรง ข่าวบันเทิงอะไร เดี๋ยวจะไปเผือกมาเล่าให้ฟังอีกเด้อ ถ้ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็ติชมกันเข้ามาได้นะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ